Mango Mojito
เฮ้ย ตอนมาเล่นด้วยกันเถอะโป๊ก
วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะจริงหรือเปล่าโป๊ก เออ
ผีเสื้องั้นเหรอ นายเดาผิดแล้วล่ะคลินนี่
ฉันด้วยฉันด้วยฉันก็อยากทายด้วย
พวกเขาทำอะไรกันอยู่ไปดูกันเถอะนะโป๊ก
ฉันเกือบจะทายถูกแล้วเชียวนะเนี่ย
เพื่อนเพื่อน
แม็กซ์
ป๊อก
พวกนายขำอะไรกันอยู่เหรอ
เรากำลังเล่นทายคำปริศนากันน่ะ
ว้าวน่าสนุกจังให้เราเล่นด้วยสิโป๊กนายจะเล่นด้วยใช่ไหม
เอาล่ะงั้นมาเล่นด้วยกันนะ คำถามต่อไปนะ ใครเอ่ยจมูกยาวแล้วก็หูใหญ่กว่าพัดลมด้วย
กระต่าย
อ๋อ
ฉลาด
นายทายผิดแล้วล่ะแม็ก
เอาเหรอ
ว่าไงเนาะ นี่โป๊กฉันไม่เข้าใจที่นายพูดเลย
ฉันรู้คำตอบแล้ว ช้างใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
เพื่อนเพื่อน
อ๋อ
สวัสดี
สวัสดีเฮลลี่
พวกนายทำอะไรกันอยู่เหรอ
อ๋อ
ฮะ ฮะ โป๊กนายจะไปไหนเหรอ เกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ก็พวกเราเล่นทายคำปริศนากันเนอะ แต่เราไม่เข้าใจที่โป๊กทายคำเลยอ่ะ
อืม
อย่างนี้นี่เอง ฉันว่าโป๊กคงจะเสียใจที่ทุกคนไม่เข้าใจเขา เขาก็เลยไม่อยากเล่นต่อถึงได้ออกไปแบบนั้นน่ะ
อืมงั้นฉันเลิกเล่นดีกว่าฉันขอตัวก่อนนะฉันจะไปดูโป๊กหน่อยนะโป๊ก โป๊ก
อ๋อ
หมายความว่าโป๊กเล่นกับเพื่อนๆไม่ได้ก็เลยเดินออกไปเองก็เพราะว่าเสียใจอย่างนั้นนั่นเหรอ
ใช่
โป๊กเองก็คงจะเสียใจมากๆเลยนะก็คงอยากเล่นกับเพื่อนมากๆเลย
ไม่มีวิธีไหนที่เราจะได้ยินแล้วก็เข้าใจสิ่งที่โป๊กพูดเลยอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้สิ เรื่องนี้มันแก้ไขยากเหมือนกันน่ะ
อ๋อ
ฮะ เรื่องนี้ให้ฉันจัดการเองก็แล้วกันนะ
หรือว่าเธอมีทางแก้ไขแล้วเหรอ
เดี๋ยวพวกเธอก็รู้เองล่ะฉันน่ะมีไอเดียที่ดีมากๆเลย <laughs>
เพื่อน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 เห็นโป๊กกันบ้างหรือเปล่าวะ
เขาไม่อยู่ที่นี่นะ
ว่าแต่เขาไม่ได้อยู่กับนายเหรอ
ทีแรกก็อยู่นะตอนนั้นโป๊กเล่นทายคำกับเพื่อนๆทุกคนอยู่อ่ะ
หมายความว่าเขาหายตัวไปไหนไม่รู้น่ะเหรอเนี่ย
อืมฉันรีบตามหาเขาจนทั่วเลยนะแต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอสักทีอ่ะ
นายไม่ต้องห่วงหรอกนะแม็กซ์พวกเราไปช่วยกันตามหาโป๊กอีกรอบกันก็ได้
อืม
ตันตัน
นั่นอะไรเหรอ
เขาเรียกว่ามือวาดรูปเป็นเครื่องมือวาดรูปทุกๆอย่างที่เราคิดได้ถ้าโป๊กใช้เครื่องนี้นะเขาจะสามารถสื่อสารกับเพื่อนๆได้อย่างหมดปัญหาอย่างแน่นอนเลยล่ะ อ่ะ คอยดูนะ อืม
หมายถึงนิ้วเหรอ
หรือว่าจะเป็นนกอ่ะ
อืมไม่รู้จริงๆว่าเขาหมายถึงอะไร
เฮ้ยเขากำลังหมายถึงกระต่ายนะ
กระต่ายเหรอมือวาดรูปเขาเหมือนกับจินมากๆเลยทักษะการวาดก็เลยเหมือนกัน
เฮ้ว่าไงนะ มันอาจจะยังไม่สำเร็จในขั้นตอนแรกก็จริงคอยดูไปก็แล้วกัน
ถึงยังไงถ้ามันช่วยโป๊กได้จริงก็คงจะดีนะ
โป๊ก
โป๊ก
โป๊กนี่นายอยู่ไหนอ่ะฮะเพื่อนๆดูนั่นสิฉันว่าโป๊กมาแถวนี้แน่เลย
รีบตามไปเถอะ
โป๊ก
โป๊ก ฮะ ทำไมรอยล็อกของโป๊กมันหายไปอ่ะ
ถ้าหากว่าโป๊กติดอยู่ในถ้ำหินนั้นขึ้นมาล่ะเนี่ย
ว่าไงนะเจอ โป๊ก เพื่อนๆโป๊กอยู่ในนั้นจริงๆด้วย
จริงเหรอเนี่ย
โป๊ก พวกเราอยู่นี่แล้วตอบเราหน่อยสิ ทำไงดีฉันว่าโป๊กคงไม่อยากออกจากที่นี่แน่ๆเลย
ฉันจะขนก้อนหินพวกนี้เองนะ เฮ้ย เอ้ยเอาล่ะ
อันตรายนะบรูโน่
ยายโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เกือบไปแล้ว
เออฉันว่าเราคงทำกันเองไม่ได้แน่ๆเลยรีบตามทีมกู้ภัยมาช่วยเถอะ
เครื่องบินจะเป็นแบบนั้นได้ไงล่ะทำไมมันแย่กว่าคราวที่แล้วอีกล่ะเนี่ยขืนเป็นแบบนี้จะสื่อสารกับคนอื่นได้ไงฮะ ค่ะทีมกู้ภัยจินพูดค่ะ ฮะหวัดดีดัมโป้
จินเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับโป๊ก
อะไรนะบอกรายละเอียดเราหน่อยได้ไหม เหตุฉุกเฉินเหตุฉุกเฉิน โป๊กติดอยู่ในถ้ำแถวป่าบรูมทุกคน รีบไปที่ป่าบรูมด่วนเลยนะ
เข้าใจแล้ว
เฮ้ย
โป๊ก โป๊ก เออเขายังไม่ยอมตอบพวกเราเลยอ่ะ โอ้หน่วยกู้ภัยมาแล้ว
เฮ้ย
เย้
ย่า เพื่อน
โพลี่โป๊กติดอยู่ในถ้ำหินตั้งนานแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะ พวกเราจะช่วยเขาออกมาเอง ฉันว่าพวกนายไปหลบในที่ปลอดภัยก่อนเถอะนะ
เข้าใจแล้ว
พวกเราทุกคนช่วยเคลียร์พื้นที่กันก่อนนะ
เข้าใจแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เรียบร้อยแล้วโพลี่
อืมงั้นเข้าไปกันเลย โป๊ก ไม่เป็นไรนะ เออโป๊ก
โพลี่ฉันจะลองคุยกับเขาดูอีกทีนะ โป๊กเธอไม่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหม ค่อยโล่งอกหน่อยว่าแต่โป๊กที่นี่อันตรายมากนะเรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ เธอไม่อยากไปจากที่นี่เหรอ เธอคงจะเสียใจมากเลยนะแต่ฟังให้ดีนะโป๊กเพื่อนๆของเธอพากันเป็นห่วงเธอมากเลยนะ ดูพวกเขาสิ
โป๊กพวกเราเป็นห่วงนายมากนะ
รีบออกมาเถอะมาเล่นด้วยกันเถอะนะ
นั่นสิโป๊ก ถึงนายจะพูดไม่ได้แต่เวลาที่เราอยู่กับนายเราก็มีความสุขนะ
เธอยิ้มได้ฉันก็สบายใจแล้วคราวนี้ไปหาเพื่อนๆเธอกันเถอะนะ
นั่นสิโป๊กเรากลับไปหาเพื่อนกันดีกว่านะ ฉันจะเข้าไปสำรวจถ้ำก่อนนะพวกเธอไปก่อนได้เลย
เข้าใจแล้วไปเถอะโป๊ก
เออโป๊ก
ปลอดภัยสักที
ปลอดภัยสักทีนะ
ดีใจจังเลย
พวกเราเป็นห่วงนายมากเลยรู้ไหม
อ๋อ อ๋อ โอ้ นี่เราคงต้องช่วยเจ้าช้างตัวนี้ด้วยงั้นสินะ เพื่อนๆดูสิว่าโป๊กทำอะไรเอาไว้ นี่
นายปั้นได้เก่งมากเลยนะโป๊ก
โป๊กนายมีทักษะที่ดีมากๆเลยนะ
คราวนี้เราจะให้โป๊กตอบคำถามเองบ้าง
โป๊กเหรอ
เขาจะทำได้งั้นเหรอ ถูกต้องเครื่องบิน
ดวงดาว
ฉันว่าเราคงไม่ต้องใช้เครื่องมือวาดรูปแล้วล่ะนะ
ใช่โป๊กหาวิธีที่จะสื่อสารกับเพื่อนๆได้แล้วล่ะนะ
ตอนนี้เราก็จะได้เข้าใจโป๊กมากขึ้นนะ
หัวใจ มันแตกอีกอะ
โป๊กนายเก่งที่สุดเลยอะนายเก่งมากเลยนะโป๊ก
เอ็ม ซี เอ็น Global เอ็ม วี Group Mango Mojito.